รับไม่ได้ถือว่าแพ้ลูกโป่งแตกถือว่าแพ้ กรรมการพร้อมไหมครับ ยังไม่พร้อมก็ยังไม่เล่นเราเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน พร้อมไหมครับอุปกรณ์เราพร้อมไหมครับยังไม่พร้อมขอเบรกก่อน พร้อมแล้วกรรมการภาคสนามส่งสัญญาณใจบอกว่าพร้อมแล้ว น้องๆเราพร้อมหรือยัง ตกก่อนถือว่าแพ้ เริ่ม เริ่มเลยโยนโยน จะบอกว่า
เอ้ยยังไม่โยน
รอบนี้เป็นรอบทดลองก่อน
ยังไม่โยน ยังไม่โยนเลย
รอบทดลองก่อน พี่พี่เตรียม พี่พี่ครับพี่พี่ที่น่ารักทุกท่านเตรียมลูกโป่งใส่น้ำมาให้หน่อยนะจ๊ะ เนื่องจากว่า เยาวชนจะต้องใช้ลูกโป่งกันหลายร้อยลูกอยู่ พอรุ่นแห้ง ลูกโป่งก็หมดเดี๋ยวค่อยได้เอาหน้าเวทีนี่ไป เมื่อกี้เป็นการสาธิต ทีนี้เนี่ยเราจะเอาจริงแล้ว ห้ามโยนแรงสิลูกเอาให้เขารับได้ดิ ปกติเนี่ยมันต้องโยนข้ามเน็ตไง วันนี้เนี่ยมันไม่มีเน็ต นี่นะใครชนะที่หนึ่งเนี่ยจะไปแข่งกีฬาโอลิมปิกเลยนะเนี่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อ้าวโยน ไม่แตกเอามาก่อนไม่แตกเอามา ไม่แตกเอามาโยนใหม่ได้ไม่แตกเอามาโยนใหม่ ไม่แตกเอามาโยนใหม่ โยนมาใหม่โยนมาโยนมาเลย โยน ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังไม่แตก แล้วทำไมลูกโป่งมัน
ชนะแล้วชนะแล้ว
ไม่แตกก็แพ้ไป ให้โยนไปข้างหน้าไม่ให้โยนไปข้างหลังให้โยนไปข้างหลังแล้วใครจะรับปะลูก ขออีกทีขออีกที แรงๆ เอาข้ามหัวมันไปเลยเอาข้ามหัวมันไปเลย เอาข้ามหัวไม่ตีนมันกันดีเนาะข้ามหัวไม่ตีน
เอาใหม่เอาใหม่เอาโยน
เอาไหม
เอาไปสุดแรง
เอาโยน
เอาโยนใหม่ เอาโยนใหม่โยนใหม่
ลูกโป่งมันยี่ห้ออะไรที่หลังไม่ต้องซื้อมานะลูกยี่ห้อเนี่ย แตกยากชิบเป๋งเลย
เอาโยนมาโยนมา
สูงสูง ไอ้แบบสูงสูงเอาตำหากับนะ
เอาโยนใหม่ โยนใหม่โยน
กล้าอะไรเอ้กล้าละไอ้น้องไอ้น้อยไอ้น้อยเอาสูงสูงไอ้น้อยเอาสูง สูงแล้วก็บอกไปดังหน้าเอาลูกไปดังหน้าตัวสูงตัวแรงๆหนึ่งสองไป ถือว่าชนะเพราะว่าทำให้ลูกโป่งแตกมาถือว่าชนะ เอ้า เมื่อกี้ใครชนะสองคู่ เราทำยังไงนะแจกรางวัลเลยใช่ไหม อ๋อแจกรางวัลเลยสำหรับ แชมป์โยนลูกโป่งน้ำ แห่งประเทศไทยหน้าบ้านป่ากล้วยพัฒนาวันนี้ เอาขนมไปกิน ขนมมีเยอะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
จัดทีม ผู้หญิงจัดทีมเยาวชนหญิงครับ ละอ่อนนักเรียนละอ่อนหญิง
โอ้
เยาวชนหญิงนี่มาเต้นอย่างเดียวนะ ทีเป็นห้องมาตีหัวเครือกันประมาณ
สองรอบสองรอบ สองรอบผู้หญิงสองรอบ
ผู้หญิงสองรอบ
เดี๋ยวข้ามมานี้ข้ามมานี้
ยังมอบรางวัลไม่เสร็จเลยเราจะยังไม่เล่นต่อ เปิด ใคร เราขอจิ๊กรางวัลใหญ่เป็นรางวัลพิเศษ อีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับ เกมสุดท้ายรับรองไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน จะเล่นที่ป่ากล้วยเนี่ยเป็นครั้งแรก แล้วเราก็จะมีรางวัลใหญ่ให้ด้วย
ขนาดตรงนี้นี่ยังแตกอ่ะ
ขอเป็นรางวัลที่แบบจูงใจนิดนึงนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้ผมนิดนึง
ติดตาตีลูกโป่ง
พร้อมหรือยังครับข้างล่าง
เยาวชน
ใช่
ป่ากล้วยครับเยาวชน PMC
เกมต่อไปแล้วก็จะเป็นการแข่งแดนนะใครแดนได้ถูกใจพิธีกรที่สุดนะจะให้เบอร์โทรไปด้วย พร้อมหรือยังข้างล่าง ตัวเขาเนี่ยเล่นลูกโป่งน้ำนะเอาให้มันแตกนะจุดมุ่งหมายคือให้มันแตกนะบางทีเปลี่ยนทับได้นะเข้าใจอ่ะ นะถ้าพร้อมแล้ว โยน ไม่ยิงเป็นฮับนุ่มนวลด่ะมันต้องโยนกันม่วนด่ะ เอาหงลูกโยนลูกโยนเอา โยนมาไกลๆลูกโยนมาไกลเอาหนึ่งสองสามเอ้ยล่าเฮ้ย เป็นให้โยนไปทางหน้าเป็นให้โยนไปทางหลัง ขออีกทีไหมขออีกทีเอ้ ยรอดไม่ยิงนี่เป็นโยนหมดม่วนด่ะ แตกไปแล้วถือว่าทีมรับไม่ได้แพ้ทีมโยนชนะไป เอ้ ม่วนกันได้เนาะละออนทั้งลุ่มเนี่ย นั่นโอ๊ะคนใหญ่ทั้งลุ่มก็ม่วนแล้วเนี่ยพี่หมด เต้นไปเต้นบอก เอาเลยบ่เฮ้ยเอวเลยบ่เฮ้ยปึ๊บไปบ้านนี่เอวขึ้นเอวอย่างน้อยชื่อเป็นหนังชื่อเป็นกอชื่อเป็นกอ โอ้โหอันนี้เนี่ยหมายตาในเจ้าละ ชนะไปแล้วชนะไปแล้ว ยังเหลืออยู่หนึ่งทีมที่ยังไม่รู้จักแพ้รู้จักชนะเพราะว่าบอลมันยังว่าแตกเตือ ผมอยู่เฉยๆผมดู ยังว่าแตกเอาบอกแล้วว่าลูกปืนยี่ห้อนี้อย่าไปซื้อมา เอาไป หนึ่งสองสาม เย่ดาสู้กันเลยเหรอแข็งแรงนะ เอวเป็นดีขนาดเลย เอาไปให้ตีมะเขือนะ เอาไปให้เส้นคือหันตีมะเขือตะกี้นะ เอาละเฮ้ย มันมีกระโดดกันนะ แสดงว่าแอลกอฮอล์ในเลือดสูง